สวัสดีครับผม ตัวนี้จะเป็นจอดิจิตอลนะครับ จอดิจิตอลที่เขาชอบเรียกกันก็คือ รุ่น เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก โวลต์เฮิร์ตแอมนะครับ ตัวนี้ โวลต์เฮิร์ตแอมอยู่ในจอเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดดูนะ วัดอยู่โซนด้านหน้า ที่เขาเรียกกันนะ ตัวนี้ ที่เขาระบุขนาดไซส์มา อันนี้ เก้า น่าจะเป็นดูนะฮะ ตัวนี้ เก้าสิบ เก้าสิบแปด นะฮะ เก้าสิบแปด คูณ เก้าสิบแปด เลย แต่ที่เขาระบุมาก็คืออาจจะเป็นชื่อติดติดกันมาเป็น เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก ครับผม ส่วน รู plate นะครับ รู plate รูด้านหลังนะครับ รูด้านหลังก็จะเป็น เก้าสิบคูณเก้าสิบ นะครับผม เราจะเผื่อไว้สักนิดหนึ่งเพื่อให้มันใส่ได้พอดีพอดีก็ เก้าสิบเอ็ดคูณเก้าสิบเอ็ด นะครับผม ขนาดไซส์นะครับ ขนาดไซส์อธิบายนะครับผม จอตัวนี้จะเป็นการแสดงค่านะครับ การแสดงค่าก็จะมี แอมนะครับผม แอม ครับผม แอม แอล หนึ่ง นะฮะ แอม แอล สอง แอม แอล สาม นะครับผม แอม แอล สาม จะรองรับคู่กับ ซี ที นะครับ ตัวนี้จะรองรับคู่กับ ซี ที โซนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะเอา ซี ที ให้ชมนะครับผม ซี ที ตัวนี้ ซี ที อ่ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ให้ฟังกันก่อน เพราะว่าชุดนี้จะต้องใช้คู่กับ ซี ที นะครับผม แล้วก็มีการตั้งค่าของจอดิจิตอลนะครับผม ให้ใช้งานได้ balance กับ balance กับระบบค่าตัวเลข ให้มันแสดงค่ามาตรงๆ ตามที่เราใช้งานนะครับผม ส่วนจอ อ่ะ เดี๋ยวเราพอดี อ่ะ เดี๋ยววางตัวนี้ก่อน ครับผม อันนี้เขาเรียกว่า ซี ที นะครับ ซี ที ซี ที นะครับผม จะมีเข้าหนึ่งออกสอง มองอาจจะมองไม่เห็นนะ เข้าหนึ่งออกสองนะครับผม P อ่ะ เข้าทางนี้ ตรงนี้จะเป็นค่าของมัน เข้าหนึ่งนะ ออก ออกสองตรงนี้นะครับผม ออกสอง อ่า ครับผม จอ ตัวนี้จะต้องใช้คู่กับ ซี ที ซึ่งการ wiring ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ตามนี้นะครับ ที่จะต้องใช้คู่กันนะฮะ ตัวนี้ ครับผม แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ครับผม การ wiring ตามนี้นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ครับผม ก็จะวิ่งเข้าตามรูตัวนี้นะ สอง สองเส้นตัวนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ อ่า line in อ่า ไฟระบบไฟ on board นะครับ ตรงนี้จะต้องต่อครับผม ต้องต่อ L แล้วก็ N neutral นะครับ ไฟ ไฟบ้านนะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะบอกค่าเฟสนะครับผม ตัวนี้ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับผม แล้วก็ แปด นี่จะเป็น N N นะครับ neutral หรือไม่เราก็จะโยงจาก สอง ตรงนี้นะครับผม มาที่เลขแปด แล้วก็ หนึ่ง มาที่เลขห้านะครับ แล้วก็จะไล่ ไล่ ไล่แสดงค่ามาตรงนี้ครับผม มาตรงนี้จะเป็น auto นะครับผม เราจะตั้งให้ auto ก็จะทำงาน auto ตัวนี้ ก็จะขึ้นมา แอล หนึ่ง โวลต์นะครับ โวลต์ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการอ่านค่าของกระแสไฟเฟสต่อเฟสนะครับผม ถ้าจะขึ้น แอล หนึ่ง ก็จะเป็น แอล เอ็น นะครับผม ก็ขึ้นอย่างนี้ แอล เอ็น เฟสสองก็ แอล เอ็น เฟสสามเข้า แอล เอ็น ปุ๊บเนี่ย ถ้าขึ้น แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สาม ก็คือ line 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 กับ line นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้สอง อ่า สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผม ครับผม ส่วนค่าเฮิร์ตก็ ห้าสิบ ครับผม ถ้าเป็นเครื่องปั่นเราก็จะดูตรงนี้ ถ้าค่าเฮิร์ตรอบไม่ได้เราก็จะดูค่าตรงนี้นะครับ ขอให้อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้จะเป็น auto นะครับผม ขึ้นลง ตัวนี้บอกค่าตรงนะครับ จอดิจิตอลพวกนี้จะบอกค่าตรง ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับผม ครับ ที่เราทำตู้โหลดก็จะใช้จอที่มาตรฐานให้ลูกค้า เวลาเราดูค่าอ้างอิง แล้วก็เทียบกระแสไฟฟ้า balance load เราจะได้ไม่ให้มันเสียหายต่ออุปกรณ์ ก็คือดูตรงหน้าจอดิจิตอล ตัวนี้เป็นค่า ค่าที่เขาแสดงนะ ค่าที่เขาแสดงนะครับผม ตามนี้นะครับผม ครับ เมื่อกี้ได้วัดความสูงต่ำแล้วเนาะ แล้วมาวัดความลึก ความลึกก็อยู่ที่ประมาณอ่าห้าสิบสี่นะครับผม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่มิลครับผม อุปกรณ์ในการทำตู้โหลดก็จะจอสำคัญที่สุดนะครับผม ในการใช้งานดูค่าแล้วก็ balance load ให้ตัวเลขค่าตรงนี้เท่าๆกันนะครับผม ค่าแอมป์กระแสแอมป์เพราะว่ามันมีผลกับสาย main ที่เราลากมานะครับผม ลากมาต่อก็เข้ากับตู้ตัวนี้ครับผม แล้วก็ตู้โหลดก็จะมีค่า main ระบุอาจจะระบุ main สักร้อยแอมป์แล้วก็จะดูค่า balance load ตรงนี้ อย่าให้เกินค่าร้อยแอมป์หรือว่าให้มันต่ำลงให้พอดีสัก ห้าสิบหกสิบ แอมป์ต่อต่อเฟสเขาเรียกว่า balance load ครับผม ครับผม ตรงนี้ ครับผมอ่ะผ่านพ้นไปก็จอ จอดิจิตอลตัวนี้ต้องใช้คู่กับ ซี ที นะครับ ซี ที ต้องมี สาม ลูกนะครับ ซี ที ต้องมี สาม ลูกอธิบายให้ฟัง คือเฟสละลูกนะครับผมเพื่อจะ wiring โซนด้านหลังให้ค่าค่าค่าของ ซี ที นะครับผมมาขึ้นแสดงค่าตรงนี้นะครับครับผมส่วนค่าโวลต์ก็ต่อตรงแล้วก็จะขึ้น auto โวลต์เรารู้ว่าเราจะ select ดูทีละโวลต์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมครับจอดิจิตอลตัวนี้ มาตรฐานนะครับบอกค่าตรงอ่ะจอจะเป็นจอจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆนะครับผมครับครับผมอ่ะส่วน ซี ที ซี ที ให้ดูตามค่าอธิบาย ซี ที สักนิดนะ ซี ที จะดูตามค่าของ main breaker นะครับ main breaker ของเราใช้กี่แอมป์เราก็ต้องซื้อ ซี ที ให้เท่าๆกัน หรือว่าถ้ามันไม่มีเท่าๆกันเราก็เอาค่าใกล้เคียง อาจจะกระโดดเล็กน้อยครับผมอย่างร้อยสมมติว่า main breaker ของเราร้อยแอมป์ ซี ที ของเราก็ต้องเป็นร้อยแอมป์แต่ถ้ามันไม่มีร้อยแอมป์เป๊ะเราก็อาจจะเป็นร้อยร้อยสิบหรือว่าร้อยร้อยห้าประมาณนี้แล้วเราก็ตั้งค่าที่จอดิจิตอลเอาครับผมตั้งค่าจอดิจิตอลเอาเพื่อให้เทียบค่าโหลดนะครับผมเพื่อเทียบค่าโหลดถ้าเรามี grip amp grip amp ที่เราใช้งานประจำของเรา คิดว่า grip amp ของเรามั่นใจกับค่าจอ เราก็สามารถตั้งค่าจอค่าจอดิจิตอลตัวนี้ให้ตรงกับค่า grip amp ของเราโหลดได้นะครับผมก็คือเราตั้งค่าให้มันสามารถโหลดค่าตรงกับค่า grip amp ที่เราถืออยู่เนี่ยฮะให้ตรงได้ตรงนี้นะครับผมตั้งค่าขึ้นลงครับผมตั้งค่ากระแสแอมป์ขึ้นลงเรียกว่าตั้งค่าของลูก ซี ที อ่ะภายในภายในระบบจอนะฮะขึ้นลงให้ตรงกับค่า grip amp ที่เราใช้งานถ้าเราอ้างอิง grip amp นะครับผมก็สามารถที่จะเอาหน้าจอของเราตั้งให้มันเท่ากับค่า grip amp ของเราได้นะครับอันนี้มา แปด นาทีแล้วโอ้ถือว่าค่าจอตัวนี้ใช้เวลา แปด นาทีครับผมเดี๋ยวขอตัดก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปมันลงช้าครับผมครับครับครับเออลืมไปตัวนี้จะเอาไปลงที่ YouTube TECHCRON นะครับผมเพื่อเอาไว้เอาไว้ให้ตัวเองดูด้วยนะครับผมเอาไว้ให้ทีมงานของเราดูว่ามันใช้งานกันยังไงแล้วว่ามันมีส่วนประกอบตัวไหนบ้าง หรือว่าใช้ต่อ wiring กับอะไรบ้างก็ประมาณนั้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ